สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Tiny Survival นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือชีวิตรอดที่มีภาษาไทยด้วยนะครับแต่ว่าตัวเกมนี้นะครับเขาปรับรูปแบบการเล่นใหม่นะครับจริงๆตัว Tiny Survival มันมีหลายเวอร์ชันนะครับแต่ตัวเนี้ยเปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มมาก็จะมีตัวละครให้เลือกนะครับตัวละครเป็นผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเนาะตัวเกมจริงๆอ่ะมันเป็นแนวตั้งผมใช้แอป Rotation Control ให้ปรับเป็นแนวนอนนะครับผมขี้เกียจไปหาตัวรูปมาใส่ เนาะก็เลยปรับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการสร้างเนาะ นี่ทีนี้มันก็จะมาประมาณนี้ท่านผู้ชมครับมีตัว cutscene เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็โดนทดลองนะพวกสัตว์ต่างๆอะไรแบบนี้นะครับทีนี้ก็จะกลายร่างเป็นแบบตัวใหญ่เป็นหนูยักษ์แมลงยักษ์ต่างๆนะครับเราก็จะเป็นคนตัวเล็กนะครับจริงๆเราไม่ใช่ตัวเล็กเราตัวขนาดคล้ายๆเดิมนะครับแต่ว่าโดนทดลองอะไรบางอย่างนะครับนะ อะไรประมาณนั้นนะครับสัตว์ก็ตัวใหญ่ขึ้นมนุษย์ก็ตัวเล็กลง นี่ครับ นี่ ลงมาแบบนี้นะครับเอ้ย เกิดอะไรขึ้นนี่ทำไมถึงอยู่ที่นี่นะครับผมนี่ครับ แมลงตัวใหญ่ วิ่งครับผมตามสเต็ปนะ อันนี้ครับ ไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปท่านผู้ชมครับ หลบครับนี่ เฟิบเฟิบเฟิบไปครับ ยังไง ไปครับไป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 มีเพื่อนมาช่วยนะ สเต็ปการเล่นเหมือนเดิมเลยนะผมเคยเล่นหลายรอบอยู่นะตอนนี้มีภาษาไทยด้วยนะไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับตั้งโทรศัพท์มือถือเป็นภาษาไทย เนาะหลังจากนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นการเล่นแบบนี้ คือที่บอกว่าตัวเกมปรับรูปแบบการเล่นนะครับ คือปกติอ่ะมันจะเป็นการสร้างอีกแบบหนึ่งนะครับที่เราจะได้ทำการฟาร์มทรัพยากร ตัดไม้คราฟของนะครับแต่ตอนเนี้ยเขาปรับเป็นรูปแบบการเล่นแบบหนึ่งนะครับที่เอาแนว RTS เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับไม่ได้เอาชีวิตรอดแบบปกติแล้วนะ นี่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะค่อยๆขยายตัวอาณาจักรไปนะครับ นี่มันก็จะมีตัวเนื้อเรื่องให้เราได้เล่นกันนะ โอเค พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการสร้างสิ่งของเพิ่มเติมนะ สร้างก่อน โอเค เรียบร้อยครับ ผู้รอดชีวิตนะครับสิ่งอำนวยความสะดวก เนี่ยถ้าสมมติว่าตัวเกมเราปรับเป็นแนวนอนนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องนี้แหละนะครับเห็นปะ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับกลับนะทีนี้นะครับเมื่อกี้มันเป็นแนวนอนแล้วมันกดไอตัวปุ่มไม่ได้นะครับเราก็ต้องกลับมาเล่นเป็นแนวตั้งเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตัวเกมจริงๆเขาออกแบบมาให้เล่นแบบแนวตั้งนะเราไปฝืนไงเราไปเล่นแนวนอนไงมันก็เลยแบบมีปัญหาในการเล่นนิดนึงนะครับเวลาที่เขาให้เราทำการหาผู้รอดชีวิตเพิ่มเติมนั่นเองผู้ชมครับ นี่ คือใครชอบRTS แบบนี้นะครับภาพกราฟิกน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับเกมนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะแต่ว่ามันมาใน RTS ที่แบบ เราเล่นโดยทั่วไปอ่ะคือเขาปรับแนวเปลี่ยนไปเลยนะ เซ็งเลยนะ ตอนแรกก็มาในแนวที่แบบเอาชีวิตรอดดีๆอยู่นะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนแนว แล้วก็ fail กันไปเลยนะครับนะ โอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้เราทำอะไรต่อนะครับ เล่นตามภารกิจไปเลยนะ คือตัวนี้มันมีตัวภารกิจตัว quest ให้เราทำให้เราเล่นแบบเรื่อยๆนะครับนะ เนี่ยก็สร้างไปเลย นี่เราก็สร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ คือไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมันจะเป็นเวลากลางวันเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีผู้รอดชีวิตที่แบบหนีเข้ามาเรื่อยๆนะ อยู่ในนี้นะครับ มันจะมีในส่วนของตัวที่เป็นสายฟ้าแบบนี้นะครับ คอยจัดการนะครับ ถ้าเข้ามาในรัศมีตัวนี้นะ เนี่ยดูดิ นี่สามารถ skip ด้านขวาบนได้นะ อันนี้ครับก็จะมีผู้รอดชีวิตนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการสร้างที่พักที่อยู่อาศัยเพิ่มเติมนะครับ ให้ผู้รอดชีวิตอยู่ นะ ทำการสร้างนะครับ นี่ก็ add ผู้รอดชีวิตเข้าไป โอเคทำการอัปเกรด อัปเกรด อัปเกรด นี่ครับทำการอัปเกรดเนาะ เรียบร้อยครับไป อัปเกรดนะครับ อันนี้จะเป็น shelter น่าจะเป็น shelter หลักมั้งในการอัปเกรดนะครับ มี item เร่ง speed เราก็สามารถใช้ได้อะไรแบบนี้ แต่ว่า ถ้าไม่ได้รีบมากนะครับ ก็รอไปก็ได้นะ แต่ว่าถ้า quest บังคับให้เร่ง speed ก็กดเร่ง speed ตาม quest ไปก็ได้นะ ไม่ได้แบบ มีอะไรเป็นปัญหาขนาดนั้นนะ skip ได้เลย เล่นตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะมีภารกิจให้เราทำนะ เดี๋ยวเราน่าจะได้ออกไปบุกโลกภายนอกนะครับ ก็จะเป็นโลกเอาชีวิตรอดเกี่ยวกับพวกแมลงอะไรแบบนี้นะ มาครับ ดูครับ นี่เดี๋ยวเราจะขยายอาณาจักรเพิ่มเติมนะครับ ช่วยเหลือผู้รอดชีวิตก่อน เดี๋ยวมาช่วย ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห แมลงเต็มไปหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวจะมีแมลงเพิ่มเติมนะ ไม่ได้เจอแค่สายพันธุ์เดียวนะ เดี๋ยวจะมีแมลงสายพันธุ์อื่นเพิ่มเติมด้วยนะครับ อ่ะ ผู้รอดชีวิตเข้าไปทำงาน ส่งไป ทำการอัปเกรดครับ อัปเกรดนะครับ อัปเกรด 3 วินะ สบายๆนะ ทำการอัปเกรด อัปเกรด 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 โอเค เร่ง speed ไม่ต้องนะครับ มันใช้เวลาประมาณ 3 วินะ ตรงนี้ไม่ต้องเร่งอะไร โอเค ฟึบ อ่ะ กดสร้าง นี่ ฟึบ ทำการอัปเกรด อัปเกรด โอเคทำการอัปเกรดเพิ่มเติมได้แล้วนะครับ เร่ง speed นะครับ นี่ เรียบร้อยนะ ทีนี้นะครับ ก็น่าจะแบบสบายๆ แล้วก็น่าจะโดนบุกอีกแล้วมั้งกลางคืน โอ้ my god โอ้โห รอบนี้แม่งมาแบบนี้เลยนะ เขามาแบบจริงจังอ่ะ เขามาแบบจริงจังเลยอ่ะ เดี๋ยวทำการอัปเกรดก่อน ต้องอัปเกรดโซ่เพิ่มเติมแล้วนะ รู้สึกว่า รัศมีมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ระยะแค่นี้นะ เราต้องขยายอาณาเขตเพิ่มเติมนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผู้รอดชีวิตของเราจะโดนอีก นี่เริ่มมีตัวใหญ่มานี่ โอ้โห my god โดนว่ะ ต้องมีโรงพยาบาลไหมเนี่ย อ่ะ รับกัน บทที่3แล้ว คือมันเล่นเร็วอยู่นะ ตอนเล่นแป๊บๆมาบทที่3แล้ว นี่ เดี๋ยวน่าจะมีการ summon ตัวละครนะครับ อันนี้รั้วเหรอ ซ่อมรั้วกัน โอเค ทีนี้มีอะไรไหม อ่ะ ขุด นี่ กำจัดไข่ ชึบชึบ จัดไปวัยรุ่น โอเค นี่แน่ ได้หอยทากมาครับผม สัตว์เลี้ยง อ่ะ กำจัดนะ การต่อสู้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ RTS เนาะ ไม่ใช่ต่อสู้แบบ RPG สิ พูดผิด แต่รูปแบบการเล่นผสม Survival RTS แล้วก็การต่อสู้แบบนี้นะครับ ที่มี skill มีทักษะให้เราใช้ด้วยนะครับนะ โอเค แล้วก็ทำการไปโจมตี ตัวละครอย่างกับไอ้นี่นะ Toy Story นะ โอเค โจมตีไป โจมตีไปแบบชิวๆกันไปครับ เดี๋ยวเร่ง speed ได้นะครับ อ่ะ ต้องใจเย็นๆนะ ทำการขุด item นะครับ คือตรงนี้มันต้องท้าทายอยู่แล้วเนาะ มีแมลง ทำการอัปเกรดกัน จะได้แบบสำรวจเร็วหน่อย แล้วก็ตัวละครเราอัปเกรดได้ไหม ทำการท้าทายเลย มา ท้าทายเลย คูณ2ยังเร่งไม่ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ โจมตีไป โอ้โห มันหยด มันหยด นี่ครับ นี่ครับ จัดไปวัยรุ่น โอเค อ่ะ ไปช่วยผู้คนได้แล้วนะครับ เดี๋ยวพวกแมลง พวกฮีโร่แบบนี้ เดี๋ยวมันสามารถทำการ summon ได้นะ โอเค รักษาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขยายอาณาเขตนะ ใช้ทรัพยากรสร้างสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆเพิ่มเติมนะ ในจริงแมลงมีหลายเกรดนะครับ นะที่เขาให้เรามาก็สีฟ้านะ ถือว่า ก็ระดับต่ำสุดอะนะที่ให้มา <laughs> ไม่ได้ให้ระดับแบบสูงเวอร์อะไรมานะ โอเค เนี่ยครับ มีการ summon เนาะ ได้ระดับสีอะไร skip เลย สีม่วงว่ะ SR ว่ะ SR มาท่านผู้ชม SR มา รับทรัพยากรก่อน นี่ ก็หลักๆประมาณนี้แล้วกันนะ เอาเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ